สปอยแมน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกกำหนดโดยปากปากกาของใครบางคน ที่ขีดเขียนให้ชีวิตของเธอนั้นต้องพบกับจุดจบที่ตัวของเธอนั้นไม่ต้องการ สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังที่มีชื่อว่านักประพันธ์โฉดจากซีรีส์สุดหลอนอย่าง Bloodride เส้นทางโชคเลือดที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี 2020 และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่โอลิเวีย หญิงสาวที่ใช้ชีวิตราวกับเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ เธอนั้นได้แฟนหนุ่มที่หล่อเหลาและดูแลเธอเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าเธอจะชอบพูดดูถูกเขาต่างๆนานา แฟนหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เคยโกรธเธอเลย เขายิ้มรับทุกคำที่ดูถูก แถมเขายังอยากชวนเธอไปกินข้าวกับแม่ของเขาอีกต่างหาก แต่โอลิเวียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยอยากไป เพราะเธอรู้ดีว่าแม่ของแฟนหนุ่มนั้นไม่ค่อยชอบขี้หน้าของเธอสักเท่าไหร่ จากนั้นโอลิเวียจึงรีบแต่งตัวออกไปข้างนอกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มราวกับว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับเธอ เพราะเธอได้ลงคอร์สเรียนเขียนนิยายกับนักประพันธ์ชื่อดังเอาไว้ และทันทีที่เพื่อนร่วมห้องทั้งสามเห็นว่าเธอกำลังเร่งรีบ ทั้งสามจึงได้จัดเตรียมทุกอย่างให้ตามที่เธอสั่ง ทั้งอาหารกลางวัน กระเป๋า หรือแม้แต่แอปเปิลที่เพื่อนของเธอกำลังจะกินเธอก็จะเอาให้ได้เมื่อโอลิเวียขับรถคันหรูมาถึงสถานที่นัดหมาย มันก็กลับมีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าอเล็กได้เดินเข้ามาชื่นชมรถของเธอ เธอจึงได้ทีอวดว่านี่เป็นรถที่พ่อแม่เธอซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด จากนั้นจึงแนะนำตัวและพูดคุยกันเล็กน้อย ถึงได้รู้ว่าอเล็กนั้นเขาได้มาเข้าคอร์สเรียนเขียนนิยายเหมือนกันกับเธอ ตัดมาที่ระหว่างเรียน นักเขียนก็ได้เรียกโอลิเวียพร้อมกับขอให้เธอเล่าถึงประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดให้คนในห้องฟัง ว่าเรื่องอะไรก็ได้ ที่ครั้งหนึ่งมันเคยทำให้เธอนั้นรู้สึกเหมือนกับตายทั้งเป็นเมื่อโอลิเวียได้ยินแบบนั้นแววตาของเธอก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเศร้าทันที พร้อมกับเล่าว่าเมื่อตอนที่เธออายุ 12 หมาของเธอนั้นตาย นักเขียนที่ได้ฟังก็เห็นว่านี่คงจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเธอ จึงได้ถามต่อว่าแล้วตอนนี้คุณยังรู้สึกเสียใจกับมันอยู่ไหม โอลิเวียที่ได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับในทันทีว่าไม่ เพราะหลังจากที่มันตาย วันต่อมาพ่อกับแม่ก็ได้ซื้อม้าตัวใหม่มาให้เธอถึงหน้าบ้านแล้ว นั่นทำให้ผู้คนที่ได้ฟังนึกอิจฉาไม่ใช่น้อยกับชีวิตที่สุขสบายของโอลิเวียแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่นักเขียนอยากจะสื่อ เพราะเธอต้องการให้รู้ว่าการที่ตัวละครได้เจอแต่เรื่องราวดีๆมันดูน่าเบื่อเกินไป พร้อมกับบอกว่าพวกคุณต้องทำให้ตัวละครของคุณได้พบกับความเจ็บปวดสักบ้าง เพราะนักเขียนคือพระเจ้า อะไรที่คุณชอบก็ใส่มันไป อะไรที่ไม่ชอบก็ลบมันทิ้งซะ หรือไม่ก็ทำให้มันตาย หลังจากที่เรียนเสร็จโอลิเวียก็ได้กลับมาถึงบ้านด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่สิ่งที่เธอได้เจอมันก็กลับทำให้รอยยิ้มของเธอหาย เพราะเธอเพิ่งรู้ว่าแท้จริงแล้วเพื่อนทั้งสามไม่มีใครชอบหน้าของเธอเลย ทั้งสามนั้นเกลียดการกระทำของเธอทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องที่เธอชอบทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิง หรือต้องมีคนคอยจัดนู่นนี่นั่นให้อยู่ตลอด จนทำให้ทั้งสามนั้นเริ่มทนไม่ไหวและคิดวางแผนที่จะฆ่าเธอทิ้ง โอลิเวียที่ได้ฟังแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกสะอึกกับคำพูดของเพื่อน จึงค่อยๆหาทางหนีและพยายามที่จะรีบเดินออกจากบ้านไป แต่ทันใดนั้นทั้ง3คนก็ได้เปิดประตูออกมาเจอเธอพอดีและนั่นก็ทำให้ทั้ง3คนตกใจที่เห็นว่าโอลิเวียเธอยืนอยู่จึงแซงทำดีและชวนคุยถึงเรื่องที่เธอไปเรียนเขียนนิยายกลับมาโอลิเวียรู้ดีว่าเธอต้องไหลตามน้ำไปก่อนในตอนนี้แต่สายตาทุกคนที่จับจ้องมาที่เธอก็เริ่มรู้ได้ว่าโอลิเวียเธอต้องได้ยินที่คุยกันแล้วทุกอย่างประจวบกับเป็นจังหวะที่แฟนหนุ่มของเธอเดินเข้ามาพอดีโอลิเวียในตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าแม้แต่แฟนของเธอก็ไม่อาจจะไว้ใจได้เหมือนกันแต่แล้วในตอนนั้นหนึ่งในเพื่อนสาวก็ค่อยๆคว้ามีดที่อยู่ด้านหลังออกมาอย่างช้าๆโอลิเวียที่เห็นแบบนั้นจึงได้หยิบกาน้ำที่กำลังเดือดมาสาดใส่ทันทีก่อนจะรีบฉวยโอกาสในตอนนั้นวิ่งหนีออกไป เมื่อเธอวิ่งมาถึงรถแฟนหนุ่มก็ได้ตามมายืนอยู่ตรงหน้าของเธอพร้อมกับพยายามปลอบประโลมโอลิเวียที่กำลังหวาดกลัวแต่สัญชาตญาณบางอย่างมันก็ทำให้เธอได้รับรู้ว่าแฟนหนุ่มของเธออาจจะร่วมมือกับเพื่อนๆทั้งสามก็เป็นได้แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขานั้นไม่เกี่ยวข้องเลยเธอจึงยอมให้เขากอดแต่แรงบีบที่ไหล่มันรุนแรงจนโอลิเวียเธอเริ่มทนไม่ไหวเธอจึงนำกุญแจรถที่ถืออยู่แทงเข้าไปที่แก้มของแฟนหนุ่มในทันทีและรีบวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากรถที่กำลังวิ่งผ่านมา เมื่อขึ้นมาบนรถเธอไม่รอช้าที่จะรีบเล่าเรื่องที่เจอมาให้กับคนขับฟังเมื่อเธอมองดูดีๆถึงได้รู้ว่าเขาคืออเล็กซึ่งเป็นชายที่ได้ไปเรียนเขียนนิยายด้วยกันกับเธอมาเมื่อเช้าแม้จะแปลกใจที่เจอแต่เธอก็รู้สึกอุ่นใจมากกว่าที่หนีรอดออกมาได้ จากนั้นเมื่อมาถึงสถานีตำรวจโอลิเวียก็ได้กล่าวขอบคุณอเล็กด้วยความซึ้งใจก่อนจะเรียกกวาดข้าวของที่ตกกระจายอยู่ที่พื้นของเธอขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเธอได้หยิบนิยายของอเล็กที่แต่งไว้ติดมือออกไปด้วย ตัดมาที่สถานีตำรวจระหว่างที่โอลิเวียกำลังนั่งรอคิวเธอก็ได้หันไปเห็นเพื่อนทั้งสามกำลังเดินตามหาเธออยู่โอลิเวียจึงหาทางรอดโดยการวิ่งไปแจ้งกับตำรวจที่อยู่ตรงหน้าแต่เพราะว่ามันยังไม่ถึงคิวจึงทำให้เธอนั้นไม่สามารถที่จะแจ้งความได้จนทำให้เธอที่ไม่มีทางเลือกรีบวิ่งหนีออกมาอยู่ด้านนอกและพยายามซ่อนตัวของเธอเพื่อไม่ให้ทั้งสามคนเห็นแต่แล้วระหว่างที่กำลังวิ่งหนีเธอก็กลับสะดุดล้มจนฝ่ามือกระแทกพื้นจนเลือดออกและเมื่อเธอหาทิชชู่ในกระเป๋าเพื่อที่จะเอามาซับเลือดเธอก็ได้พบกับกองกระดาษบางอย่างที่เธอได้เผลอหยิบมันติดมือมาด้วยจากรถของอเล็กแต่มันจะไม่น่าสนใจเลยถ้าสิ่งที่เขียนในนั้นไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เธอต้องเจอในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายและนั่นก็ทำให้โอลิเวียเธอได้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะเขาเพราะชายที่ชื่อว่าอเล็กเป็นคนแต่งขึ้นเขาทำราวกับว่าเธอเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่อยู่ในนิยายและคอยกำหนดให้ชีวิตของเธอนั้นเป็นอย่างไรก็ได้ จากนั้นเธอจึงมานั่งหลบอยู่ตรงม้านั่งที่ไม่ห่างจากรถของเขามากนักและด้วยความแค้นเธอจึงลงมือแต่งนิยายแบบเดียวกันกับที่เขาทำกับเธอโดยเริ่มจากการที่เธอสั่งให้เขาแคะจมูกและมันก็เป็นดังที่เธอเขียนเธอจึงไม่รอช้าที่จะเขียนลงไปว่านี่จะเป็นนิยายเรื่องสุดท้ายของเขาและทันใดนั้นโน้ตบุ๊กของอเล็กก็กลับกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่พุ่งเข้ามากัดมือของเขาจนขาดและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ได้เป็นจริงอย่างที่เธอได้เขียนมันลงไป จากนั้นเธอจึงรีบเดินไปขึ้นรถของอเล็กเมื่อเขาได้เห็นเธอก็ต้องตกใจที่โอลิเวียในตอนนี้ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาจึงสารภาพว่าเขานั้นชอบเธอมากและเขาเห็นว่าการนำเธอมาเป็นตัวละครในนิยายมันช่างงดงามและถึงแม้ว่าเขาจะแต่งให้เธอต้องเจอแต่เรื่องเลวร้ายแต่สุดท้ายเขาก็ได้ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะเขียนตอนจบให้มันจบลงด้วยดีเมื่อโอลิเวียเธอได้ยินแบบนั้นจึงไม่อยากถือโทษโกรธอเล็กเธอจึงยอมเขียนนิยายต่อเพื่อให้มือของเขานั้นกลับมาพร้อมกับบอกว่าหลังจากนี้เราทั้งสองจะต้องเริ่มเขียนเรื่องใหม่เรื่องที่จะทำให้เราทั้งสองคนนั้นได้เริ่มต้นกันใหม่และจบลงด้วยดี จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารที่มีคู่รักคู่ใหม่อย่างโอลิเวียและอเล็กที่กำลังนั่งดินเนอร์ด้วยกันในร้านอาหารที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งสองมองหน้ากันด้วยแววตาที่ดูหวานซึ้งอเล็กจึงยอมสารภาพรักกับโอลิเวียไปตรงๆว่าเขานั้นชื่นชมในความสวยของเธอที่มีเป็นอย่างมากพร้อมกับในขณะนั้นเองสายตาของโอลิเวียก็ดันไปโฟกัสกับดาบที่อยู่ด้านหลังของอเล็กที่ตอนนี้มันเหลืออยู่2เล่มทั้งที่มันเคยมี3เล่มในตอนแรกเธอจึงคิดว่าอเล็กจะต้องเขียนเรื่องใหม่มาทำร้ายเธอแน่ๆแต่มันก็กลับไม่ใช่เพราะไม่ได้มีเพียงแค่ทั้งสองที่สามารถเขียนนิยายขึ้นมาได้แต่นักเขียนชื่อดังที่ทั้งสองได้ไปเรียนเธอนั้นเป็นภรรยาของอเล็กและแม่ของชายหนุ่มที่เป็นแฟนของโอลิเวียเธอนั้นโกรธแค้นที่โอลิเวียมายุ่งกับแฟนและลูกชายของเธอเธอจึงได้เขียนให้ลูกชายของเธอจัดการทั้งอเล็กและโอลิเวียในทันทีโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงร้องขอชีวิตของทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าของเธอเลย และภาพก็ตัดมาที่แม่ของมาคัสแฟนหนุ่มของโอลิเวียในความเป็นจริงที่กำลังนั่งเขียนนิยายขึ้นมาให้เป็นไปตามที่เธอต้องการและความเกลียดชังที่เธอมีต่อโอลิเวียที่เป็นลูกสะใภ้ทำให้เธอนำหญิงสาวไปเป็นตัวละครในนิยายของตัวเองแม้จะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาแต่เธอก็รู้สึกสะใจที่ในตอนจบเธอได้แต่งให้โอลิเวียนั้นตายได้แบบที่เธอต้องการจนในตอนนั้นเธอต้องลุกไปช่วยสามีของเธอที่กำลังย่างบาร์บีคิวอยู่เพื่อต้อนรับลูกชายและลูกสะใภ้ที่กำลังจะมาหาเมื่อทั้งสองคนมาถึงโอลิเวียก็ได้เข้าไปกอดทักทายแม่ของแฟนเธอตามมารยาทแต่แม่ของมาคัสที่แสร้งทำเป็นดีกลับนำเหล็กที่ใช้ย่างบาร์บีคิวแทงเข้าไปที่ท้องของเธอด้วยความโกรธโอลิเวียจึงล้มลงไปนอนกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวดจนพ่อและแฟนของเธอที่เห็นแบบนั้นตกใจจนต้องรีบเข้ามาช่วยตัดมาที่แม่ของมาคัสในตอนนี้ที่กำลังถูกต่อว่าเธอคิดว่านี่เป็นเพียงแค่โลกในนิยายเพราะสิ่งที่เธอทำลงไปมันสามารถลบทิ้งได้แต่มันกลับไม่ใช่เพราะนี่คือโลกของความจริงไม่ใช่โลกในนิยายของเธอที่เธอแต่งมันขึ้นมา ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่านักประพันธ์โฉดจากซีรีส์สุดหลอนอย่าง Bloodride เส้นทางโชคเลือดเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้สุดท้ายเมื่อความเกลียดชังมันมีมากเกินไปมันก็กลับทำให้คนคนหนึ่งไม่สามารถแยกโลกความจริงกับความฝันได้และผลของการกระทำมันก็ไม่อาจย้อนกลับได้เหมือนดังในนิยาย ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ